บทคัดย่อ โครงงานนี้เป็นส่วนหนึ่งของวิชา IS โดยมีจุดประสงค์เพื่อการศึกษาใช้เศษใบที่ตกอยู่ตามพื้นมาใช้ เพื่อการลดเศษใบหญ้าในชุมชน และก็เพื่อการลดใช้จ่ายในการซื้อดินมาปลูกต้นไม้ และก็การนำสรรพากรจากธรรมชาติมาใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุด ทางผู้จัดทำได้ทำการศึกษาโดยการหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต และได้ศึกษาจากบริเวณชุมชน ทางผู้จัดทำได้มีการสนใจในการเพาะปลูกผักและต้นไม้ โครงงานทดแทนด้วยเศษใบไม้มีจุดมุ่งหมายในการทำงานโดยนำเศษใบที่ทุกคนอาจจะมองข้าม มาทำให้เกิดประโยชน์ต่อสิ่งแวดล้อมในพื้นที่อยู่ใกล้ๆตัว
กิจกรรมประกาศโครงงานทดแทนดินด้วยเศษใบไม้สำเร็จได้อย่างดีโดยได้รับการสนับสนุนจากผู้อำนวยการโรงเรียนนวลนรดิศวิทยาคมรัชมังคลาภิเษก และได้รับคำแนะนำรวมทั้งคำปรึกษาจากอาจารย์ที่ปรึกษาที่แนะนำหนังสือวิธีค้นหาข้อมูลแหล่งข้อมูลที่ใช้ในการทำโครงงานชิ้นนี้ คณะผู้จัดทำรู้สึกซาบซึ้งในการอนุเคราะห์จากท่านอาจารย์ และขอขอบพระคุณอาจารย์โรงเรียนนวลนรดิศวิทยาคมรัชมังคลาภิเษกทุกๆท่าน ที่ได้ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้กับคณะผู้จัดทำโครงงานสุดท้ายนี้ คณะผู้จัดทำโครงงานขอกราบพระคุณผู้เกี่ยวข้องทุกๆท่านที่ให้กำลังใจและให้การสนับสนุนทุกๆเรื่อยๆทำให้กลุ่มของข้าพเจ้าสามารถทำโครงงานชิ้นนี้สำเร็จลุล่วงด้วยดี คุณค่าและคุณประโยชน์อันพึ่งพาจากโครงงานชิ้นนี้ คณะผู้จัดทำโครงงานขอมอบแด่พระคุณทุกๆท่าน ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ เป็นการทดลองที่นำเศษใบไม้ตามข้างถนนมาใช้งานและวิธีทำก็ง่าย ลดต้นทุนของปุ๋ยและช่วยให้เกษตรกรมีปุ๋ย DIY และเป็นประโยชน์ของต่อชุมชน โดยช่วยให้สภาพแวดล้อมดีขึ้น
ที่มาและความสำคัญ เพื่อที่ลดต้นทุนของปุ๋ยและหันมาใช้เศษใบไม้ที่ตามพื้นถนน และต้นทุนที่ต่ำและประสิทธิภาพของปุ๋ยเพื่อเกษตรกร ด้วยวิธีทำขั้นตอนที่ง่ายและใช้งานก็ง่าย เอามาเพาะปลูก แถมยังลดเศษใบไม้ตามพื้นถนนและดีต่อเกษตรกรกับสภาพแวดล้อมของเมือง ดังนั้นคณะผู้จัดทำจึงสนใจที่จะศึกษาโครงงานทดแทนดินด้วยเศษใบไม้ อีกทั้งยังสามารถช่วยลดใบไม้บนถนนชุมชนและช่วยลดเงินต้นทุนต่อการเกษตรกรอีกด้วย
วัสดุและวิธีการดำเนินงาน การดำเนินงานเรื่อง ทดแทนดินด้วยเศษใบไม้ มีจุดมุ่งหมายประดิษฐ์ และทดลองมีรายละเอียดดังนี้ วัสดุและอุปกรณ์ที่ใช้ 1 ขวดน้ำ 2 เม็ดถั่วเขียว 3 คัตเตอร์ 4 เศษใบไม้ 5 ที่เจาะพลาสติก วิธีการทำโครงงาน 1. เอาเศษใบไม้จากที่ไหนก็ได้ 2. เอาเศษใบไม้มาขยำให้เป็นชิ้นเล็กๆ 3. ตัดขวดน้ำประมาณเกือบครึ่งขวด 4. เจาะต้นขวดน้ำให้เป็นรู 5. เอาเศษใบไม้ทั้งหมดมาบดกับดินใส่ลงในกระถางต้นไม้ 6. จากนั้นเราสามารถใส่เมล็ดถั่วเขียวเพื่อปลูกได้